สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อารัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว อากาเป้ได้มาถึงอาณาจักรเทริน และได้จัดการราชวงศ์ทินเล แล้วก็ได้มาพบกับนางคาเวียร์ แล้วก็ไปฆ่าคนคุ้มกันของนางทิ้งหมดเลย คาเวียร์ ข้ามากับคนคุ้มกัน แต่ท่านฆ่าเขาไป ท่านคงต้องมาคุ้มกันข้าจนฝ่าจะกลับอาณาจักร อากาเป้ ข้าฆ่าคนของท่าน ข้าต้องขอโทษ คาเวียร์ มันเป็นการป้องกันตัวท่านไม่ผิดหรอก โดยคิดในใจว่า ชายคนนี้เก่งเกินไป และสังหารอัศวิน10คน ในเวลาอันน้อยนิด ข้าไม่ควรหาเรื่องชายคนนี้ ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่ ก็มีเสียงกีบเท้าของม้าดังมาจากนอกเมือง มี50คนที่ขี่ม้ามา โฮปดาเนียลได้มาหาอากาเป้ ท่านอากาเป้ พูดคุยก็ได้รู้ว่านางคาเวียร์เป็นเจ้าหญิงจากอาณาจักรมักกะโรนี ดาเนียลโฮปตกใจมาก แต่อากาเป้ไม่รู้ คาเวียร์พอใจกับการตอบรับของสองคนนี้ อากาเป้คุยกับดาเนียลว่า เขาต้องพานางไปส่งบ้าน ดาเนียลที่ได้ยินก็ตกใจ พร้อมเสนอตัวเองไปด้วย โฮปก็เห็นคุยกันสองคนก็เสนอตัวก็ไปด้วย อากาเป้จึงบอกนางคาเวียร์ พวกเราจะไปแต่ขอจัดการธุระที่นี่ก่อน นางตกลงและไปคอยที่รถม้าของตน โดยโซเลียถามท่านแน่ใจใช่ไหม นายหญิง คาเวียร์ยิ้มตอบ เจ้าไม่คิดแบบข้าหรือ ทางด้านอากาเป้ เดินมาดูพวกเขาชาวบ้านกล่าวสรรเสริญแก่เขาพวกที่ขี่ม้ามาก็อยู่ด้วย โดยไม่ได้ทำอะไร อากาเป้กล่าว ชาวบ้านตั้งใจฟังแล้วก็พูดว่า สวัสดี ข้าอากาเป้ แห่ง GEmperor เมืองนี้ อาณาจักรนี้ขึ้นอยู่กับพวกท่าน โชคดี อากาเป้เดินจากไปทิ้งให้ชาวบ้านงง แต่ดาเนียลก็มาพูดต่อ โดยเสนอให้คนในเมืองเลือกตัวแทน มีคนตัดสิน 100 คน ผู้นำ1คน อยู่ในตำแหน่ง2 ปีแล้วเลือกคนใหม่ ซึ่งสามารถเป็นได้2 รอบ ดาเนียลกล่าว มันคือระบบรัฐ และชาวบ้านก็ชอบระบบนี้ แต่อากาเป้ได้มากล่าวเพิ่มคือ ไม่สามารถมีตำแหน่งเกิน2 ตำแหน่งได้ เช่น คุณเป็นนายทหาร และได้มาเป็น1 ใน 100 คน คุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และระบบรัฐมีเพื่อประชาชนเท่านั้น โดยจะแยกจากอำนาจทางทหาร และอากาเป้ก็เดินจากไปอีกรอบ ดาเนียลถามอากาเป้ ทำไมท่านไม่พูดเอง ให้ข้าพูดทำไม อากาเป้ตอบ พวกเขาน่าจะฟังคนที่ดูมีอายุมากกว่า พวกเขาจะฟังใคร ชายหนุ่ม คนชรา ดาเนียลถามกลับ ท่านขี่มังกรมาไม่ใช่หรือ อากาเป้ไม่ตอบ เดินไปหาคาเวียร์ พวกเขาเดินทางโดยมีอากาเป้ โฮป ดาเนียล คาเวียร์ โซเลีย เดินทางสู่อาณาจักรมักกะโรนี คนที่มาอาณาจักรเทริน ก็ช่วยชาวบ้านในการสร้างระบบรัฐ อาณาจักรเทริน จะเปลี่ยนชื่อเป็นรัฐเทรินเป้ ที่จะขึ้นตรงต่อ GEmperor อากาเป้ได้มาถึงนางคาเวียเชิญขึ้นรถม้า โซเลียพยายามห้ามไม่ให้เอาอาวุธขึ้นมา อากาเป้มองไปที่ข้อเท้าของโซเลียเห็นว่ามีอาวุธอยู่ คาเวียได้บอกไม่เป็นไรขึ้นมา ดาเนียลได้เป็นคนขับรถม้า โฮปเป็นคนคุ้มกัน การเดินทางนั้นใช้เวลา2 เดือน ระหว่างนั้นก็ผ่านไปได้ราบรื่น แค่มีโจรโผล่มาแค่20 ครั้งเอง โฮป ดาเนียลได้แสดงความสามารถของตน ส่วนอากาเป้นั่งคุยกับคาเวียร์ ท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ล่มสลาย หรือ อากาเป้ ไม่ คาเวียร์ นั้นท่านเป็นขุนนางที่ล่มสลายหรือ อากาเป้ ไม่ คาเวียร์ งั้นท่านเป็นใครมาจากไหน อากาเป้ ข้าเป็นแค่ชาวบ้าน ดาบนี้ข้าเจอมาในถ้ำ พูดคุยกันมา เรื่องที่พูดก็เปลี่ยนไป เป็นเรื่องของอาหาร